เฮ้ย ตรงนี้มีที่นั่งเลย อ่ะ ทุกคนวันนี้เราจะลองมาถ่าย vlog ถ่าย vlog กับกล้องตัวนี้ ซึ่งเราซื้อมา <laughs> สักพักละไม่มีโอกาสได้ถ่ายสักทีก็คือแบบว่าไม่ได้ไปไหนสักทีวันนี้ก็เลยถือโอกาสพาไปเที่ยวน้ำตกแล้วกัน น้ำตกผาตาดก็ไปแล้วเกิงกิเวก็ไปแล้วก็ไปอีกนะ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะน้ำร้อนพุน้ำร้อนด้วย โอเคไหมอ่ะก็จะมีการพากย์เสียงไปด้วย โอเคไหมจ๊ะเพราะว่าไม่ได้ถือถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บภาพมาแล้วก็เอามาเล่ากัน ตัวกระจี๊ดรีดกระจี๊ดรีดแบบนี้ ดูสิว่าประสิทธิภาพออกมาภาพออกมาจะสวยงามแค่ไหนแรกเราก็เริ่มกันที่น้ำตกเกิงกระเวียเลยตอนนี้ก็คือเริ่มจากการหิวข้าวไปกินข้าวก่อนปะ
อ่ะนี่นะจ๊ะก็คือเป็นข้าวมื้อแรกของเรากินที่ร้านตรงริมข้างทางเลยตรงข้างหน้าน้ำตกเกริงกระเวียนั่นเองนะจ๊ะทุกคนมันก็นั่งชมวิวอะไรแบบนี้นะคะกินข้าวอร่อยมากนะร้านนี้ทำอร่อยนะเรามากินหลายรอบละดังนั้นคือใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แนะนำให้แวะร้านนี้เลยนะเข้ามาปุ๊บก็เจอเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะเราก็ เดินต่อนะฮะเดินไปแล้วก็ตรงนี้มันจะมีที่ขายตั๋ว ราคาอยู่ที่ 40 บาทนะฮะคุณนะ ข้างในก็จะมีน้ำตกแบบนี้ อันนี้คือจะเป็นน้ำตกด่านหน้าเลย คือเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอด่านนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตกน่ารักกุบกิบกุบกิบอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำน้อยด้วย ดังนั้นคือใครที่อยากจะดูแบบว่าน้ำตกแบบหนาๆอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาว ตรงนี้น้ำจะเยอะมากนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คืออะไร น้ำก็น้อยลงอ่ะแต่ไม่เป็นไร ยังมีความสวยงามอยู่เนอะมา ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปก็ยังคงได้รูปสวยๆอยู่นะจ๊ะทุกคนอ่ะและตรงนี้ก็คือเป็นที่ฮอตฮิตมาก ถ้าเป็นช่วงวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยมีเด็กๆมาลงเล่นน้ำตรงนี้กันเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เล่นน้ำได้ happy ที่สุดแล้วล่ะเพราะมันก็ไม่ลึกเกินแล้วก็ไม่ตื้นเกินนะสวยมากด้วยดิ จบจากตรงเมื่อกี้แล้วก็เดินต่อขึ้นไปอีกนิดนึงนะมันก็จะมีทางให้เดินขึ้นไปนะฮะทุกคนแล้วก็เดินขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเจอน้ำแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้ำเขียวมรกตนิดนึงนะแต่พูดตามตรงว่าน้ำเขียวแบบนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่นิดนึงต่อให้น้ำมันจะน้อยอะแต่ก็มันเป็นเขียวๆนี่เนาะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่ในน้ำไหมนะ <laughs> ประมาณนั้นนะจ๊ะทุกคนอ่ะเราก็ไม่ได้ลงนะจ๊ะทุกคนเราก็เดินขึ้นไปมันก็มีทางเดินนะเราก็เดินขึ้นไปเดินต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กนะ กินลมชมวิวไปเรื่อยไปเปื่อยนะเอ้าการที่อยู่ตามป่าตามเขานี่มัน happy อย่างนี้นะคุณนะมันสงบดีใช่ละ
สภาพ ป้าย ก็คือ ตรงนี้เหมือนว่าป้ายจะพังนะ ไม่มีใครซ่อมเลย ป้ายพังครับ หาวัดใจ วัดใจกันเลยมาวัดใจกันเลยมา
ผ่านจากผาวัดใจมาก็คือเดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาได้อีกนะจ๊ะคุณอาก็เดินดูป่าดูไม้ดูอะไรไปตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน feel แบบบ้านพัก ใครพักอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีคนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่กล้าเข้าไปดูนะจ๊ะทุกคนแล้วก็เดินเข้าไปเดินเดินลงมามันก็มีทางเดินตลอดเลยนะคุณนะดังนั้นคือเดินไปแบบไม่ต้องกลัวโอเคไหมกลัวอย่างเดียวคือหกเขมรตีลังกาอยู่ตรงนี้โอเคไหมจ๊ะอ่ะพอเดินมาเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเจอเป็นน้ำตกอีกเช่นเดียวกันมันก็สามารถลงเล่นได้แหละแต่เราก็ อาจจะแอบกลัวนิดนึงนะเพราะว่ามันก็จะเป็น feel แบบ feel ป่า feel อะไรเนี่ยเป็น feel แบบกินรีอะไรเงี้ยถ้าใครเป็นกินรีก็สามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้นะจ๊ะทุกคนก็ happy เลยล่ะ นะอ่ะเราก็เดินดูแป๊บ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 นะแล้วเราก็เดินกลับดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรละแล้วก็มันก็ไม่มีคนด้วยเพราะเรามาวันธรรมดาแต่ถ้ามาวันหยุดเนี่ยเราก็จะเห็นคนแบบเยอะพอสมควรโอเคไหมอันนี้เราก็มาแบบวันธรรมดาปกตินั่นคือคนก็น้อยนั่นเองนะจ๊ะทุกคนอ่ะเดินไปเดินไปเดินไปพอเดินไปปุ๊บว้าบฟึบ นี่ มานี่อีกแล้ว นี่คือน้ำตกผาตาด อันนี้มารอบ2แล้วนะเอาจริงคือรอบแรกมาเรารู้สึกติดใจคือรอบแรกเนี่ยเรามาช่วงตอนที่ ปลายฝนต้นหนาวแต่อันเนี้ยคือเรามาช่วงที่แบบเอ๊ะน้ำมันเริ่มลดละอ่ะเพราะว่าน้ำมันน้อยลง ใครที่อยากจะมาแบบดูน้ำเยอะๆเนี่ยอาจจะช่วงเดือนแบบ พฤศจิกาอย่างเงี้ยกำลังสวยนะอันนี้เดือนธันวาน้ำมันก็เริ่มลดน้อยลงละเห็นไหม น้ำมันก็จะซาซาแต่ก็ยังสวยอยู่นะคุณนะโอเคเลยล่ะถ่ายรูปได้
มาน้ำตกผาตาดช่วงน้ำน้อยๆ เฮ้ยตอนนี้ช่วงน้ำน้อยนะ น้ำตกผาตาดน้ำน้อยช่วงนี้เป็นช่วงน้ำน้อยมากๆปกติน้ำจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้น้ำสุ่มจิ๋มสุ่มจิ๋ม
อ่ะ แต่พูดก็พูดต่อให้น้ำจะน้อยแค่ไหนนะแต่ความเย็นเนี่ยบอกเลยเย็นมากเอาขาลงไปแช่ไม่ได้เอาชูชีพมาเล่นน้ำนะคุณอาโอเคไหมเราก็เอาขาลงไปแช่เอาอะไรลงไปแช่เงี้ยอ่ะมันก็รู้สึกเฟรชรู้สึกสดชื่นโอเคนะใครที่แบบว่าชื่นชอบเอาขาแตะน้ำแบบน่ารักน่ารักที่นี่เหมาะสมและคู่ควรเนี่ยสามารถนั่งเล่นได้โอเคไหมแต่เราก็ไม่ได้นั่งเล่นเนาะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันไปตามประสานักท่องเที่ยวอารมณ์นั้นนะ
รอบที่แล้วมาน้ำเยอะกว่านี้ อันนี้คือน้ำน้อย อ่ะ แต่นี่คือคลิปนี้ทั้งคลิปเราถ่ายด้วย Insta360 Go Ultra นะจ๊ะ เป็นไงบ้าง เฮ้ย โอเคนะ โอเคได้อยู่ น้ำน้อยแต่ยังสวยอยู่นะ น้ำตกผาตาด
อ่ะก็จริงนะดูสิความสวยงามเนี่ยก็ยังคงต้องยกให้นะคุณน้ามันก็ยังคงสวยงามอยู่แหละแต่อาจจะไม่ได้มีน้ำแบบเต็มเหมือนกับช่วงที่แบบว่าปลายฝนอะไรเงี้ยเออนึกออกปะมันก็เป็นน้ำบางๆแต่ก็ยังคงสามารถที่จะ ชมความงดงามได้อยู่นะยิ่งถ้าใครชอบเล่นน้ำเนี่ยฤดูนี้ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับการเล่นน้ำมากๆเพราะว่าน้ำมันก็ไม่ได้เชี่ยวไม่ได้ลึกอะไรประมาณนี้ก็สามารถลงไปเล่นน้ำนั่งแช่น้ำกันได้เห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปใกล้กับน้ำตกได้มากขึ้นเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะตรงนี้เดินขึ้นมาไม่ได้เลยนะจ๊ะคุณนาพนักงานเขาไม่ให้เดินมาเลยนะ มันจะลื่นมันจะเป็นอันตรายแต่อันนี้คือสามารถขึ้นมาชิวๆนั่งถ่ายรูปถ่ายคลิปกันแบบใกล้ๆแบบนี้ได้เลย
โอเค ประมาณนี้ น้ำตกนะ ใครจะมาช่วงนี้ก็อาจจะน้ำแห้งลงมานิดนึง แต่สวยอยู่ น้ำตกผาตาดหอภูมิจะ มา2-3 รอบ เฮ้ย ถ้าที่มันสวยอ่ะ เรามาหลายๆรอบก็ได้
อ่ะวาร์ปมาอีกแล้วนะจ๊ะหลังจากที่เราเดินน้ำตกผาตาดเป็นที่เรียบร้อยละสดชื่นสดอะไรละแล้วก็มากันต่ออันนี้คือใกล้กันเลยน้ำพุร้อนหินดาดมันก็จะเป็นแบบว่าบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยลงไปแช่น้ำอะไรเงี้ยดีงามมากๆนะ วันนี้ไปแช่มารู้สึกโอ้สบายตัวมากๆคุณอะ
น่าจะเย็น นู่นบ่อหลังสุดอุ่นสุด
บอกเลยที่นี่เนี่ยกับชาวต่างชาติเนี่ยขายดิบขายดีใช่ละฝรั่งมังค่าเกาหลีจีนเจินนะทุกคน
น้ำพุร้อน
ดีงามพระราม 8นะเขาก็ชอบมานอนแช่น้ำอะไรกันต่างๆนานานะจ๊ะทุกคนอ่ะเราก็ต้องลงไปแช่บ้างละไหนๆก็มาแล้วเนาะเอาไปลงน้ำกันจ้ะ
น้ำพุร้อน โอ้เชี่ยน้ำเย็น โอ้ อุ๊ย ฉันแช่น้ำเย็นก่อน สวัสดี น้ำเย็นก่อน แช่น้ำเย็น เขาบอกให้แช่น้ำเย็นก่อนประมาณแป๊บหนึ่ง ให้สลับกันน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำร้อน น้ำเย็นน้ำร้อน แล้วแช่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง โอ้ โอเค น้ำพุร้อนหินดาด เราก็แช่ไปแช่น้ำเย็นละรอบหนึ่งแล้วก็ ต้องมาแช่ น้ำร้อน เขาบอกว่าห้ามเกิน20 นาทีต่อรอบ เฮ้ยตรงนี้มีที่นั่งนะ <laughs> แค่ มีงูด้วยจ้ะ ตรงนี้ <laughs> มีงูเขียวหางไหม้ด้วยจ้ะ มีงูเขียวหางไหม้ มีงูจ้ะ แช่น้ำร้อนนะประมาณ5 นาทีเดี๋ยวเราเอาไป แช่น้ำเย็นต่อเขาบอกจะช่วยให้เลือดเวียนมันหมุนได้ดี ไหลเวียนโอเค ได้น้ำเย็นละเดี๋ยวไปน้ำร้อนต่ออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เหมือนเจองู เมื่อกี้มีทั้งงูเขียวแล้วก็เมื่อกี้เหมือนเป็นงูสีน้ำตาล ธรรมชาติเวอร์ ธรรมชาติมากบรรยากาศ เป็นอย่างนี้5 นาที6 นาที เดี๋ยวเสร็จเราไปล้างตัวแล้วก็กลับบ้าน one day vlog ก็ถ้าให้ฉันถ่าย vlog ก็จะวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ เลิศเลิศ โอเค เสร็จ2 รอบพอ ให้มันชื่นฉ่ำหัวใจ โอเค น้ำเย็นก็เย็นเย็นน้ำร้อนก็อุ่นๆตอนนี้ช่วงนี้คนมาเยอะมากนะเพราะมันเป็นหน้าหนาวสาวเนี่ยคะแล้วคือใครจะมานะคะ ได้เลยน้ำพุร้อนหินดาด โอเค เอาละ see you next พวกเธอ see you next นะ see you next นะเธอ see you next see you next ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ นี่ก็คือคลิป ถ่าย vlog แบบไม่ใช่ vlog นะคะโอเคไหม1 วันกับ Insta360 Go Ultra ค่ะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย